สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ลองมาตามชุดที่ถูก สองหนึ่งสี่สาม ตรง สำหรับในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด นะครับชมดูก่อนนะครับสำหรับสูตรตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับในเช้าของวันที่ สิบหก หวยออกนะครับ ก็เป็นเลข อีกแนวหนึ่งนะครับที่อาจารย์ ก็ยังคงจะ ต้องติดตามกับสูตรที่ยังไม่พลาดนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ ในชุด สองหนึ่ง และ สี่สาม นะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับคุณครับหลายช็อตหลายแนวทางนะครับที่ทำไปแล้วนะครับก็ล้วนแต่เป็นเลขที่มีที่มาทั้งหมดนะครับ ก็ในสูตรตัวนี้นะครับซึ่งท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับนี่เป็นตัวเล็กนะครับตัวใหญ่เมื่อกี้เอาไปก็ปลิวเลยนะครับลมแรงมากๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับหก เจ็ด แปดตอนนี้เราเราจะหันมาหาหกอีกอย่างเดิมนะครับถ้าเกิดนะครับหกนะครับมันแปดกับศูนย์ นะครับถ้าแปดไม่มามันก็ต้องเป็นศูนย์นะครับ จากหลักร้อยที่เราทำมานะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็จะลองนะครับ เอาสูตรตัวนี้นะครับลองมาให้คุณได้ เอาไว้ชมนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ถูกใจนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพราะว่าเลขทุกเลขแนวทุกแนวนะครับที่พยายามไม่ลดละ ความพยายามนะครับ ยึดมั่นในเรื่องที่ว่า นะครับ ความสำเร็จอยู่ที่ไหนนะครับก็คือความพยายามหรือความพยายามอยู่ที่ไหนก็คือความสำเร็จนั่นแหละครับ แผ่นนี้เอามาตั้งนะครับคุณครับเรายกยอดจากหกมาเลยนะครับอ่าแล้วเรามาวงหก กันก่อนนะครับ งวดนี้เราก็ฟันไปที่หกเลยนะครับตัวนี้นะครับ เพราะบางท่านก็ยังไม่ทราบสูตรตัวนี้นะครับขอสูตรตัวนี้อาจารย์จะทำให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เอาไปใช้นะครับ เอาไปใช้ในแนวไหนก็อาจารย์แบ่งปันนะครับคุณครับแบ่งปันเลยนะครับเอาแค่กี่งวดดีครับเอาสักห้างวดก็พอนะครับเพราะท่านรู้เลขวิ่งกันมากแล้วนะครับเยอะแล้ว เอาห้างวดพอนะครับ ห้างวดเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับที่เราจะใช้นะครับก็คือที่ท่านถามที่วิ่งหกวิ่งสี่งวดที่แล้วนะครับเราก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับย้อนงวดคือคือหลักนี่นะครับเนี่ยเอาหลักหน่วยนะครับแล้วก็หลักหน่วยนี่มาบวกกันนะครับอย่างงวดนั้นที่เราจะทำให้ออกอ่าหกสองนี่นะครับเราก็ต้องเอาสองกับห้านะครับมาย้อนไปงวดหนึ่งนะครับอ่าตามเลยนะครับคุณครับอ่าลองตามสูตรนี้ดูนะครับเนี่ยเราตั้งไว้เลยนะครับ สอง อ่ากับห้าอย่างเงี้ยนะครับนี่คือย้อนงวดนะครับแล้วงวดถัดมานะครับเราก็เอาห้าตัวเนี้ยขึ้นมาบนนี้นะครับห้าขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเอาหลักหน่วยสองนะครับที่ออกเพิ่งออกไปนะครับแล้วก็เอาสองขึ้นมาตัวบนนี้นะครับแล้วก็เอาสี่นะครับที่มันออกอ่าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับเอาสี่ขึ้นมาอีกนะครับ อ่าเอาสี่ขึ้นมานะครับแล้วก็ มันออกสองหนึ่งใช่ไหมครับเราก็เอาหนึ่งหลักหน่วยมาอย่างเงี้ยนะครับ งวดที่ที่เราจะให้ออกวันที่สิบหกธันวาเราเอาหนึ่งขึ้นมานะครับมันออกไปสี่สามนะครับเราก็เอาสามหลักหน่วยมาตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วเรามาดูการวิธีทำนะครับหาเลขวิ่งก่อนเลยนะครับ ได้เจ็ดนะครับอันนี้ร้อยเลยนะครับได้เจ็ดนะครับตัวนี้ก็ได้สอง อ่าทีนี้เราขีดไว้นะครับเพื่อป้องกันนะครับสองเราเอาแค่นี้นะครับทีนี้จะบวกลมแต้มกันนะครับเก้า อ่าเก้าบวกกับสองได้หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันเป็นสิบสองนะครับเราก็ใส่สองไปเลยนะครับเราวิ่งที่สองแล้วนะครับเนี่ยเราวิ่งที่สอง วิ่งที่สองนะครับอ่านะครับ วิ่งที่สองอ่านะครับเดี๋ยวเราทำให้ครบไปก่อนก็ได้นะครับคุณครับเดี๋ยวมาขยับไว้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเราจะทำแบบง่ายๆเลยครับแบบรวดๆเร็วๆเลยนะครับเพราะบางท่านก็ได้ดูรู้สูตรแล้วนะครับบางท่านไม่รู้นี่ก็อยากจะ <laughs> นะครับอยากจะได้สูตรคอมเมนต์มานะครับก็มีความหมายมากนะครับอาจารย์ก็พยายามนะครับ เอาใจทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้ความอนุเคราะห์อาจารย์เรานะครับที่ท่านก็สั่งสมุนไพรกันนะครับพอสมควร เนี่ยเราร้อยกันแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเรารวมกันมันได้เท่าไหร่ครับได้สิบนะครับมันก็คือได้เอาศูนย์ตัวท้ายตัวเดียวนะครับอ่าเราก็วิ่งที่ศูนย์นะครับมันก็ออกที่ศูนย์นะครับตัวนี้ออกศูนย์สี่สี่นะครับอ่าศูนย์สี่สี่ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เราบวกกันตัวนี้ได้หกก่อนนะครับหกแล้วตัวนี้เราขีดไว้นะหกได้ศูนย์นะครับแล้วศูนย์บวกหกมันได้หกเอาหกบวกศูนย์มันได้หกมันก็วิ่งที่สองตัวเก่ามันก็ยังมาอีกนะครับ ได้กลัวมันจะย้อนนะครับย้อนตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็เออนะครับถ้าสี่ไม่มาตัวเดียวหรือสี่จะมานะครับ ก็เพราะสี่กับเจ็ดมันก็ยังไม่พลาดอาจารย์ก็ลงคลิปไปหลายคลิปแล้ว ก็หวั่นใจนะครับแต่เราก็เอาสูตรนี้มาลงดูก่อนนะครับงวดที่แล้วมันได้สี่สาม ได้ห้านะครับเนี่ยเอาบวกกันนะครับงวดที่ผ่านไปนะครับทีนี้เราบวกกันได้หกทีนี้ได้หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเราได้เจ็ดนะครับเนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้สิบสี่นะครับเราก็ใส่สี่ไปมันก็ออกสี่นะครับงวดที่แล้ว ออกที่อะไรครับสี่สามนะครับ อ่าเราจะเอาสูตรไหนมาประคบประงมกันนะครับ อ่านะครับสำหรับงวดนี้นะครับเราตั้งไว้รอเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะได้เอาไปพิจารณานะครับ เราบวกกันได้สี่ใช่ไหมครับเนี่ยได้สี่นะครับทีนี้เอาสี่บวกกับสามเราได้เจ็ด เอาเจ็ดไปบวกกับสี่ได้หนึ่งเอาหนึ่งไปบวกกับเจ็ดได้แปดนะครับเลขวิ่งของเราก็คือหก นี่นะครับ อาจารย์บอกแล้วนะครับอาจารย์นะไม่ต้องห่วงนะครับคุณครับอาจารย์ถอดนะครับชีวิตจิตใจนะครับสำหรับการคำนวณเลขเนี่ยนะครับอ่าแล้วมาดูสูตรที่สองนะครับเราจะตั้งไว้แบบง่ายๆเลยนะครับอ่าดูนะครับเอาตัวไหนมานะครับขออนุญาตเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปหน่อยนะครับอ่านะครับให้เราเห็นแต่เฉพาะเลขวิ่งก็ได้เลยแล้วเพราะเรารู้สูตรแล้วนะครับทีนี้เราก็เอา เราจะทำให้ออกอะไรครับ อ่าสองเก้าหกนะครับ อ่าเก้าหกสองใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้หกห้ามาตั้งนะครับเนี่ยเอาหกห้าหน่วยสิบมาตั้งไว้เลยนะครับ หก ห้า อ่าเราตั้งไว้ให้ครบเลยนะครับ แล้วออกงวดที่ผ่านมาก็หกสองนะครับเอามาตั้งไว้อย่างนี้ อ่าแล้วก็มันออกสี่สี่นะครับงวดเนี่ยนะครับสี่สี่ พอจากสี่สี่แล้วนะครับก็สองหนึ่ง งวดที่แล้วนะครับมันสี่สามนะครับมาตั้งรอไว้เลยนะครับอย่างเงี้ย อ่าทีนี้เราจะหาวิธีทำแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือเอาตัวนี้บวกกันได้อะไรครับได้สิบเอ็ดเราใส่หนึ่งใส่หนึ่งนะครับทีนี้เราขีดไว้เลยนะครับเลขตัวนี้ยังง่ายเลยนะครับเนี่ยเราได้อะไรครับทีเนี้ย อ่าเอาตัวนี้บวกตัวนี้ไม่ไม่รวมแต้มนะครับทีนี้เราเอาเลขเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็คือหกอ่านะครับอย่างเงี้ยเอาหนึ่งไปบวกกับห้าอันนี้เป็นร้อยมาลัยนะครับแล้วก็ถูกไปแล้วนะครับถูกไปที่หกสอง สองหกนะครับถูกตรงๆนะครับมันออกที่เก้า เก้าหกสองนะครับตัวนี้อ่าขออภัยครับดูไปวงตัวบนนี่นะครับตัวนี้ไม่ใช้นะครับตัวนี้เป็นตัวบวกตัวนี้นะครับมันออกที่หกสองนะครับเก้าหกสอง อ่านะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เราร้อยกันได้อะไรครับได้แปด ทีนี้เอาแปดไปบวกกับสองตัวนี้นะครับมันก็ได้ศูนย์เห็นไหมครับเนี่ยมันชนกันนะครับ บางท่านชอบเลขวิ่งชอบเลขอ่าอย่างเงี้ยนะครับคุณครับก็หาได้จากช่องให้แม่นๆเลยนะครับคุณครับหาได้เลยนะครับ เอาไปใช้เลยนะครับคุณครับเอาไปใช้เลยนะครับแบ่งปันกันนะครับเพื่อเราจะได้ มีโชคนะครับ กับสูตรหวยทุกแนวทุกชุดนะครับที่เราทำออกมานี่นะครับ ทีนี้มันชนที่ศูนย์นะครับมันก็ออกที่ศูนย์สี่สี่นะครับอ่าแล้วก็มาดูงวด ถัดมานะครับ ตัวบนนี่เราได้อะไรครับเราได้แปด นี่นะครับเราก็ขีดเลยนะครับเอาแปดไปบวกกับสี่เราได้สอง นี่มันก็เป็นเลขวิ่งอีกแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับก็ดูเลยนะครับ มันได้อะไรครับเนี่ยได้ตัวนี้เลยนะครับ ออกสองสองหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ เพิ่งผ่านไปก็คือได้สามนะครับ สามทีนี้เอาสามไปบวกกับหนึ่งเนี่ยเราได้สี่ ใช่ไหมครับเนี่ยได้สี่นี่อย่างนี้เลยนะครับ อาจารย์กลัวเลขมันจะย้อนตัวเดิมไงครับแหมงวดนี้นะครับลองลองดูนะครับสูตรนี้ถ้ามันไม่ออกตัวที่เราจะฟันธงมันก็ต้องออกตัวแบบนี้นะครับ ชมเพื่อความบันเทิงก่อนก็ได้นะครับคุณครับอย่าเพิ่ง <laughs> ว่าอาจารย์เลยนะครับเพราะเลขมันงวดนี้นะครับเห็นเลขวิ่งแล้วท่านก็บอกว่าเวียนหัวเลยนะครับมันเยอะจริงๆเยอะจัดมากสูตรทุกสูตรที่เอาออกไปนี่นะครับไม่มีผิดแม้แต่สูตรเดียวเลยนะครับยังไม่สะดุดใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราวิ่งบวกกันเนี่ยเราได้ศูนย์ใช่ไหมครับทีนี้มันก็เป็นหกศูนย์ อ่านะครับเลขตัวเก่าๆนี่แหละครับมันชอบออกเรื่อยนะครับ อาจารย์ก็เลยโอ้นะครับ มันก็น่ากลัวนะครับหรือจะไม่มีเลยหรือจะยังไง อ่าแล้วทีนี้เราสูตรไหนมาครับก็สูตรหลักอ่า หมื่นกับหลักพันน่ะนะครับเอามาตั้งแล้วเราก็จะร้อยกันลงมานะครับเอาสิบล่างมาบวกมันจะได้เป็นเลขวิ่งของเขาทันทีอีกเช่นกันนะครับเป็นตัวที่เก้าที่อาจารย์ถามทำไปแล้วท่านก็ถามนะครับเอาจากตัวไหนมานะครับเอาเลยนะครับเราจะทำให้ให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวบางท่านก็จะไม่เข้าใจนะครับหลักหมื่นงวดนั้นที่เราใช้ก็คือหนึ่งนะครับเนี่ยแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งหกหกห้าเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเราเอาหนึ่งมานะครับหนึ่งกับแปดมาตั้งก่อนเลยนะครับจะได้บวกกันยังไงนะครับ เอาหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือหลักอ่าหมื่นนะครับหลักหมื่นแล้วก็หลักพันก็คือแปดนะครับอย่างเงี้ยเราบวกกันแล้วได้เก้าใช่ไหมครับเก้าทีนี้เราไปเอาเลขอ่าสิบล่างเขานะครับสิบล่างคนนั้นเขาออกห้าเก้านะครับเราบวกกันมันได้ศูนย์นะครับห้า สอง สิบนะครับมันได้ศูนย์เอาศูนย์มาเลยนะครับแล้วก็บวกกับตัวนี้ได้เก้าทีนี้งวดนั้นมันออกห้าเก้านะครับหลักหน่วยล่างมันห้านะครับอ่ามันได้ห้านะครับ อ่าเอาเก้ามาครับมันห้าเก้านะครับเราเอาเก้าหลักหน่วยมาเก้ามาเลยนะเราบวกกันก่อนนะครับได้แปดเนี่ยได้แปด แปดทีนี้เราใช้อะไรครับเราใช้อ่าสี่มาเป็นโค้ดหมดเลยนะครับสี่อาจารย์ทำไปแล้วนะครับสูตรตัวนี้มันจะลงตัวกันจริงหรือไม่นะครับก็บางท่านก็อยากจะรู้นะครับเนี่ยอาจารย์ย่อมานะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยสูตรที่เรากำลังทำเมื่อกี้ก็คือตัวนี้นะครับวิ่งสองตัวนี้แล้วก็สี่แล้วก็หนึ่งแล้วก็สามแล้วก็สองเนี่ยมันมาแบบนี้เลยนะครับอาจารย์จะไปเร็วๆนะครับอาจารย์ก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะครับเพราะท่านทราบแล้วนะครับ อ่ามันออกที่อะไรครับตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันถูกตรงนะครับเนี่ยมันถูกตรงเราไม่ได้สามตัวเราก็ถูกตรงนะครับมันออกที่ข้างบนเราได้อะไรครับ อ้าวสองครับอ่ายังยังไม่ถึงครับเราต้องบวกตัวนี้ก่อนเอาสี่มาเป็นโค้ด อ่าอาจารย์ก็ลืมไปเลยนะครับคุณครับเราต้องนับเป็นตัวที่ อ่าเราต้องใช้จุดยืนนะครับจุดยืน นับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวที่เก้านะครับออกนะครับตัวที่เก้านะครับตัวที่เก้านะครับอาจารย์ชี้แจงไปหลายคลิปแล้วนะครับคุณครับอ่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งโค้ดของเรานะครับออกไปที่เก้า หก สองเราถูกหก สองตรงนะครับเรา ถูกหก สองตรงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวบนสอง ตัวที่สองมันหกแล้วก็สองนะครับอ่าแล้วก็ไปดูงวดถัดมานะครับก็คงจะทราบแล้วนะครับอาจารย์ไม่ต้องอ่าบรรยายมากก็ได้นะครับอ่านะครับ นี่นะครับเราตั้งเลยนะครับ แปด สองบวกกันได้ศูนย์นะครับอ่าแล้วก็ศูนย์เอาศูนย์มาบวกกับศูนย์นี่มันก็ได้ศูนย์หมดเลยนะครับศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ใช้สี่ลงมาอย่างนี้นะครับเป็นโค้ดของเขานะครับแล้วก็ขีดไว้ก็ได้นะครับเราก็ได้อะไรครับเราได้สี่เห็นไหมครับเนี่ยเลขมันออกเบิ้ลนะครับงวดนี้มันตัวบนมันมันเราอาจจะไม่ถูกนะครับเพราะมันสี่ สี่นะครับข้างบนเราได้ศูนย์ ศูนย์ อ่าแล้วก็วิ่งมาหาสี่นะครับก็ออกไปที่ ศูนย์ สี่ สี่อ่านะครับอย่างนี้เลยครับแล้วมาดูงวดที่ออกสอง สอง หนึ่งนะครับตัวบนสองตัวนี้สองตัวนี้เราได้อะไรนะครับเราก็เอามาตั้งเลยนะครับเลขงวดนั้นนะครับ หลักหมื่นมันสามนะครับอาจารย์เปลี่ยนปากกาหน่อยนะครับ สามหลักพันมันหกนะครับเราบวกกันได้เก้า ได้เก้านะครับทีนี้เลขล่างนะครับอ่าเลขล่างมัน อะไรครับงวดนั้นมันออกที่ เลขล่างนะครับมันออกที่ สามหกหกนะครับอ่าสามหกนะครับเราก็เอามาบวกกันนะครับเอาหกมาบวกนะครับเอาหกมาบวกเอาสามบวกสองครั้งนะครับไม่ได้หกนะครับอ่านะครับนี่เอาหกมาเลยนะครับบางครั้งมันก็งงอย่างนี้นะครับอ่าเราบวกกันได้อะไรครับเราได้ห้าก่อนนะครับได้ห้า ห้าได้ห้าได้ห้านะครับห้าทีนี้เราไปเอา อ่าหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเข้าอะไรครับงวดนั้นมันอ่า มันสองนะครับมันสองอ่านะครับมันสอง อ่ามันสองนะครับก็ สองนะครับมาบวกเลยนะครับเอาสองบวกกับห้านะครับเนี่ยห้ามานะครับสองหลักหน่วยมันนั้นมันออกสามสองนะครับอ่านะครับเราก็ได้เจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยเราได้เจ็ด เจ็ดเนี่ยเราเอาสี่ตัวนี้มาเลยนะครับเนี่ยเนี่ยสี่สี่ตัวนี้คือใช้เป็นโค้ดนะครับสี่ นี่นะครับเนี่ยเรานับนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวที่เก้าออกนะครับก็คือหนึ่งอ่าเนี่ยอาจารย์พยายามย้ำนะครับคุณครับมันออกไปที่อะไรครับ ตรงนะครับงวดนี้มันตรงสามตัวนะครับเลขมันบางครั้งมันมันอย่างเงี้ยสองสอง แล้วก็นะครับวิ่งมาหาหนึ่ง เนี่ยจึงเอาเป็นข้อสังเกตนะครับคุณครับ สูตรบางสูตรนะครับมันง่ายๆถ้าเราจับผสมถูกนี่นะครับ มันอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับ <laughs> อะไรครับขนมจีนผสมน้ำยากะทิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะชอบแล้วแต่คนจะชอบนะครับ ก็เปรียบเปยไปให้ฟังนะครับเพื่อจะได้เกิดความสบายใจบ้างนะครับคุณครับ เพราะเราก็เคร่งเครียดกันนะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับตามอาจารย์ไปเรื่อยๆแล้วงวดที่แล้วนะครับอาจารย์บอกว่ามันได้เลขตัวนี้จริงหรือไม่นะครับมันได้อะไรนะครับ สี่สามเดี๋ยวดูโลโก้เขาหน่อยนะครับ เนี่ยตัวนี้มันได้สองสองหนึ่งเนี่ยมันถูกเลยนะครับแล้วงวดนี้มันสี่สามที่ผ่านไปจริงหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นตัวบนเนี่ยเราได้สี่ สี่มันเอาลำบากอาจารย์ก็เลยคิดว่ามันจะเบิ้ลต่อไงครับอาจารย์ก็เลยพลาดไปนะครับ อ่าเราเอามาตั้งเลยนะครับอ่าหลักหมื่น หลักพันนะครับมันแปด แปด เจ็ดนะครับบวกกันได้สิบห้าแล้วใส่เพียงห้านะครับแล้วก็ไปเอาเลขท้ายนะครับมันออกสามแปดอ่าสามสองครั้งมันก็หกนะครับหกอ่าแล้วก็บวกกันนะครับมันจะได้หนึ่งนะครับเนี่ยได้หนึ่งแล้วทีนี้เราเอาแปดมานะครับแปดมามันบวกกับหนึ่งได้เก้า เก้าทีนี้เราเอาสี่มาตัวเดียวนะครับมันก็ได้ที่สามอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ออกเลยนะครับออกแค่สี่สามนะครับออกแค่สี่สามแล้วก็ขาดไปตัวหนึ่งนะครับแปด อาจารย์ก็คิดว่าเลขเขาจะเบิ้ลอีกนะครับมันไม่เบิ้ลให้เรานะครับมันออกไปแปดหลักร้อยสี่สาม อย่างนี้เลยนะครับ อ่าเรามาดูงวดนี้นะที่เราจะลุ้นเนี่ยนะครับถ้ามันออกสูตรนี้นะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับคุณครับเพราะมันเริ่มสับสนกันมากแล้วนะครับสูตรอะไรมากมายก่ายกองขนาดนี้นี่แหละครับคุณครับคือกำไรชีวิตเลยนะครับเลขแล้วแต่มันจะไปออกร่องไหนนะครับเราก็เอาสูตรมาให้คุณได้ ชมกันแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยใบเล็กของเราเห็นไหมครับเนี่ยสองหนึ่งนะครับเนี่ยหนึ่งสองมันกลับใช่ไหมครับเนี่ยมันก็สองหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเอาเลยตรงนี้นะครับจะได้เห็นตัวล่างเลยเห็นไหมเนี่ยสองหนึ่งตัวนี้ศูนย์สี่ก็ศูนย์สี่มีหมดนะครับแล้วงวดที่ผ่านไปมันอ่าสี่สามสามสี่เห็นไหมครับเนี่ยเราเอาสี่วิ่งเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างงวดนี้เราเอาศูนย์วิ่งเนี่ยนะครับมันมีศูนย์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้เลยนะครับ ถ้าว่าศูนย์เข้ามาจริงเนี่ยนะครับก็ลองลองดูสักหน่อยนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับ จากหลักหมื่นหลักพันนะครับหลักหมื่นงวดนี้มันก็คือหกนะครับมันออกหกหกเก้านะครับหกหกเก้าหลักหมื่นหลักพันนะครับ แล้วก็เอาเก้ามาเลยนะครับเก้าเราบวกกันก่อนนะครับได้ห้า เนี่ยได้ห้าแบบตัวนี้นะครับแต่ทีนี้เลขท้ายก็เปลี่ยนนะครับเลขท้ายเขาอะไรครับหกสองตัวมันก็ได้สิบสองใส่สองนะครับอ่าสิบสองเราบวกได้เจ็ด พอได้เจ็ดเสร็จนะครับเราก็ไปเอาเลขท้ายเขาหนึ่งใช่ไหมครับมาบวกอีกทีนะครับก็มันออกหกหกหนึ่งนะครับเราหนึ่งมาตัวนี้เราบวกกันได้แปดนะครับได้แปดอ่าได้แปดก็วางตรงนี้เลยนะครับแล้วเราเอาสี่ตัวนี้มาเลยนะครับเราได้อะไรครับเราได้สองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่นะครับเนี่ยมันตรงๆของเขานะครับถ้าออกสูตรนี้นะครับก็เอาไปเป็นข้อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง เป็นแนวทางนะครับคุณครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกหรือเปล่าถ้ามันล็อกนี้นะครับเขาก็ออกตัวนี้เลยนะครับเนี่ย สี่แปดสามเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ไม่มีนะครับสองหนึ่งสามไม่ออกออกสองสองหนึ่งเบิ้ลงวดนี้มันก็อะไรครับตัวบนเราได้มันบังคับกันแบบนี้นะครับเนี่ย หก นะครับศูนย์ หกอ่านะครับแล้วก็ สองเลยนะครับก็เลขก็ครบทีมไปเลยนะครับสูตรนี้สูตรนี้อาจารย์ก็ฟันไปตัวเดียวเหมือนกันนะครับก็ฟันไปที่ หก อ่าเอาศูนย์สองหรือสองศูนย์ดีครับ หกศูนย์สอง หกศูนย์สองหรือสองศูนย์มันกลับไหมครับใบเล็กของเรา เนี่ยใบเล็กของเรามันสองศูนย์นะครับอาจารย์ก็เลยต้องกลับเป็นศูนย์สองเอาไว้หรือท่านจะเอาสองศูนย์ก็ได้นะครับมันแปลกๆกันนะครับสูตร อ่าแต่ละสูตรนะครับแต่ละ แนวนะครับ อาจารย์ก็พยายามนะครับที่จะทำให้คุณคุณได้ ผ่อนคลายกันนะครับกับแนวทางในการที่จะไปลุ้นกับสลาก เอ็น สาม หรือสลาก เอ็น หก ของรัฐบาลเรานะครับคุณครับก็ดูนะครับ ก็คงจะได้รับคำ ชัดเจนนะครับว่าอาจารย์ชี้แจงมาทุกสูตรนะครับทุกแนวนะครับคุณครับมันก็สูตรนี้ก็แปลกประหลาดอีกสูตรเดียวนะครับพอเลขมันจะมาลุ้นแล้วอาจารย์ก็จะเอาไว้ท้ายๆเสมอนะครับสูตรพวกนี้นะครับถ้าเราออกไปเร็วแล้วนะครับคุณครับรับรองได้เลขมันมันไม่ทราบว่ายังไงนะครับมันชอบลดแต้มเดียวขึ้นแต้มเดียวอยู่เรื่อยนะครับก็ลองลองพิจารณาดูหน่อยนะครับคุณครับถ้าสองของเรายังเดินนะครับหกของเรายังเดินศูนย์ของเรายังมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะ มีโชคกันบ้างนะครับ เพราะเราก็บางท่านอาจารย์ให้สี่สามงวดที่แล้วท่านก็ยังบอกบางท่านไม่ถูกเลยครับท่านบอกเสียดายว่าอาจารย์ให้ ถูกแทบทุกงวดแต่ทำไมดวงไม่ถึงท่านลำพึงลำพันอาจารย์ก็บอกโอ้คุณครับไม่ต้องเป็นน้อยใจเลยนะครับ ชีวิตยังอยู่นะครับคุณครับก็ต่อสู้ไปนะครับยังต่อสู้ไปนะครับขอให้ยึดมั่นในสิ่งดีงามนะครับอย่าไป อะไรนะครับอย่าไปก่อกรรมทำเข็นอะไรอีกเลยนะครับคุณครับช่วยเหลือเจือจุนกันเถอะครับคุณครับเพราะเราก็ต้องนะครับตายจากกันหมดทุกผู้ทุกคนนะครับ สิ่งใดที่จะช่วยเหลือกันได้นั่นแหละครับเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เลยนะครับอาจารย์ยึดมั่นจริงๆนะครับสูตรทุกสูตรที่นำมานี่นะครับอาจารย์ก็บอกแล้วนะครับว่า ถอดอาณาจักรใจเลยนะครับให้ให้คุณได้เอาไปพิสูจน์กันจริงๆแล้วก็ทำจริงๆนะครับไม่มี เข้าข่ายที่ว่าจะเอาความเท็จอะไรมาสู่ระบบคอมเลยนะครับเพราะเนี่ยอาจารย์ทำแบบนี้จริงๆมันจะออกหรือไม่ออกนะมันเป็นเรื่องของสูตรนะครับคุณครับมันเป็นเรื่องของสูตรจริงๆครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับอย่าลืมนะครับคุณครับเลขท้ายนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ลงไปแล้วนะครับอะไรนะครับงวดนี้มันได้เก้าสี่ มันจะมาตามตามที่เราคิดหรือเปล่านะครับเพราะมันก็ถูกนะครับถูกสามงวดเอาหลายงวดแล้วมันชอบหลุดนะครับอาจารย์ก็เลยสรรหาเอาเลขที่มันกำลังเข้า ง่ายๆกำลังแรงนะครับเก้าสี่นะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับก็เตรียม นะครับถ้าหากว่ามีเวลาว่างก็ลองเข้ามาชมสักหน่อยนะครับคุณครับในชุดสรุปของช่องให้แม่นๆสำหรับคลิปนี้สิบนิ้วขอจากลาท่านเพียงเท่านี้ขอให้คุณโชคดีสวัสดีนะครับ